อยู่ข้างในหัวใจเก็บไว้ไม่กล้าบอกนานเท่าไรเก็บไว้
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านผมวันนี้พี่แว่นมีเมาส์จากค่ายงูเขียวหรือว่า Razer นั่นเอง นั่นก็คือ Razer Taipan นะครับผมน่าจะออกว่าไตปันนะฮะเพราะว่าบางคนบอกว่าไทยพันนี่มันไม่มี TH เนาะ คีรอต <laughs> น่าจะใช่
ก็ไตปันไตปันนั้น
โอเค ไตปันแล้วกันนะฮะนี่ฮะน่าจะเป็นอสรพิษสักงูหนึ่งแล้วกันนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็ ขายได้สักระยะหนึ่งแล้วก่อนที่ทาง FPSThailand จะได้ มารีวิวนะครับผมจุดเด่นๆของมันนะฮะเดี๋ยวพลิกให้ดูด้านข้างเลยนะครับผมนี่ ก็ 8,200 dpi นะฮะผมเป็น 4G เซนเซอร์เป็น 4G Dual Sensor ด้วยนะครับผมนี่เขาบอกว่าเป็น Dual Sensor อีกอันนึงอันที่2เขาบอกว่า ออกแบบด้วยแบบทำให้ ergonomic แบบจับแล้วแบบรู้สึกดีอะฮะรู้สึกดีนะฮะ ก็ไม่รู้ดียังไงเดี๋ยวลองจับดูนะครับผมและอันสุดท้ายฮะใช้ร่วมกับ ซอฟต์แวร์ใหม่ของ Razer ได้นั่นคือ Synapse 2.0 นะครับผม Synapse นี่ก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบ เป็นซอฟต์แวร์อันเดียวสามารถใช้ร่วมกับหลายๆ device ของRazer ได้นะครับผมน่าสนใจทีเดียว Synapse 2.0 นะฮะ ข้างหลังกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ปึ๊บปึ๊บมาด้านข้างนี้น่าสนใจก็เขาก็จะมีทีม e-sport ของเขาเองนี่ฮะ Empire พี่ว่ารู้จักนี่ฮะสองอันนี้คือ Mouse Sport ของเยอรมันนะเขา Counter Strike ดังอยู่นะฮะมีทีม Dota ด้วย และนี่ฮะน่าจะคุ้นหูคุ้นหน้าคุ้นตากับแฟนๆ Point Blank มาอย่างดีนะฮะ Rockis นะฮะทีมของประเทศรัสเซียนะครับผม Rockis นี่ก็มี Point Blank ที่ โด่งดังแล้วก็แข็งแกร่งมากนะฮะอีตาเนกาทีฟจำได้ปะ นี่ฮะ Rockis กับ Mouse Sport พอรู้จักแต่4ทีมนี้ยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ นะครับผม โอเคเขาให้ไอ้ position ของรุ่นนี้ไว้ที่ expert นะครับผม expert ก็คือเป็นประมาณว่าเป็นระดับ turn pro ละสำหรับเมาส์รุ่นนี้นะครับผม โอเคก็มาดูหน้าตาของเจ้าตัวไตปันกันนะฮะ ขออนุญาตฮะดูสายก่อนแล้วกันนะติดมาบัญชีมาด้วย อ๋ออะไรวะเนี่ย ถอดออกมา โอเค สายฮะสายก็เป็น สายถักนะครับผมสายเป็นสายถักนะฮะ นี่ เป็นเมาส์ทรง balance นะครับผมเป็นเมาส์ทรง balance สีรู้สึกจะมีสีเดียวนะฮะที่วิวเมาส์กับโลโก้ก็เป็นสีเขียวนะฮะพูดง่ายคือเป็น two-tone ดำเขียวนะฮะรุ่นนี้ พี่แว่นอยากให้สังเกต detail ตรง grip ตรงนิ้วโป้ง นี่
อืม
มันจะออกแนว rubber แล้วก็ขรุขระนิดนึงนะครับผม แล้วมีปุ่ม back forward ตรงนิ้วโป้ง แล้วก็ตรงอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะฮะผม เราสังเกตตรงด้านหน้า อารมณ์เหมือนจะมีลำโพงซ้ายลำโพงขวาเลยนะ
อืม
แต่มันไม่ใช่ฮะ มันเอาไว้สวยงามดูแล้วแบบนึกถึงรถ Lamborghini นะทรงแบบนี้ <laughs> ใครนึกถึงเหมือนพี่แว่นบ้างนะฮะโอเคดู ด้านใต้ของเมาส์บ้างก็มีกลายอยู่ 1 2 3 จุดนะครับผมไม่มีตรงข้างนะไม่มีตรงข้าง และนี่ก็จะมีบอกหลาย ๆ อย่าง detail ของมันนะครับผม
Dual
Dual sensor ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า Dual นี่มันทำงานยังไงนี่ฮะสองอัน โอเค ก็ถือว่าเป็นเมาส์ทรง แบบกลางๆนะไม่ใหญ่ไม่เล็ก นะครับผมนี่ฮะจับก็เต็มมือพอดี เดี๋ยวฟังเสียงคลิกกันหน่อยแล้วกัน เพราะว่าไหนๆก็อยู่ใกล้ไมค์แล้วนะ นี่นะฮะ คลิกไม่นุ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป เสียงไพเราะสนอโสดนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าจอของซอฟต์แวร์ฮะ น่าสนใจนะฮะSynapse 2.0 นะครับผม นี่นะครับผม ก็ พอเสียบปุ๊บมันก็จะ detect เลยว่าเป็นRazer Taipan นะครับผมนี่เป็นรูปโชว์เลยฮะหน้าแรกจะเป็น customize ก็ไม่มีอะไรมากฮะปุ่มก็ assign ปุ่มทุกอย่างนะครับผมตามที่เราชอบ performance นะฮะ performance ก็จะเป็น ความเร็วฮะสามารถปรับได้ทีละ100 dpi นะครับผม ยัน 8,200 เนี่ยฮะ แต่ท้ายสุดนะฮะ FPS ของเราพี่แว่นใช้ที่ตอนนี้ 800 นะครับผม นี่หรือว่าจะปรับให้เป็น x y ก็ได้แล้วแต่ฮะตรงนี้ฮะติ๊ก มันก็จะมีขึ้น x กับ y นะครับผมถ้าไม่ติ๊กก็จะปรับเป็น ธรรมดาไปนะครับผม polling rate กับลืมฮะ น่าสังเกตฮะจะขาด 250 ไป มีแค่ 125 500 แล้วก็ 1,000 นะฮะ ส่วนมากเมาส์เนี่ยจะมี 125 250 500 แล้ว 1,000 ฮะ แต่เขาข้ามไปสงสัย 250 มันอาจจะไม่นิยมนะฮะ อันนี้ Lighting ฮะ ก็เปิดปิดตรงวิวเมาส์หรือว่า โลโก้เมาส์ได้นะครับผม ที่สนุกครับ แท็บสุดท้ายผม calibration นะผมหรือว่า calibrate นั่นเอง ก็มันใช้ dual sensor เนี่ยสามารถ calibrate ก็คือทำความรู้จักง่ายๆแล้วกันนะทำความรู้จักกับ pad ที่เราใช้ว่าเราใช้ pad อะไรทำให้เซนเซอร์เนี่ย ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ นี่พี่แว่นคลิกที่ Razer Mat เลยนะฮะปุ๊บมันก็จะมีแผ่น ของ Razer นะครับผมว่าเป็นยี่ห้ออะไรบ้างป้าบเข้าไป ไหน Razer Mantis อยู่ไหนวะ คือพี่แว่นใช้ Razer Mantis ไม่มีนะฮะ นี่มี Garitas Speed Garitas Control Iron Clad Scarab Vespula Tron เป็นแผ่นรองเมาส์สมัยใหม่หมดเลยครับโต Mantis นี่เก่ามากนะครับผม ง่ายๆว่าเก่าสัตว์รัสเซียเลยนะฮะ เป็นรุ่นที่แบบมีคน PM มาถามพี่แว่นว่าขายต่อไหมขายต่อไหมคือชีวิตนี้พี่แว่นมีอยู่แผ่นเดียวนะครับผม ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่มีรุ่นตามนี้ก็ cancel ไป แล้วก็ Other นี่คือเรา detect เองนะครับผมวิธี detect ง่ายๆครับผมนี่กด calibrate ตรงนี้ฮะ ปักเข้าไปให้แล้วมันบอกว่าให้กดคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็เลื่อนๆไปอย่างนี้นะครับผมมันจะทำความรู้จักกับแผ่นรองเมาส์เราเองอ่ะพี่แว่นคลิกนะฮะ ป้านี่มันขึ้นละ detect surface quality ปุ๊บ เราก็ลากไป นี่ ลากไป ลากไป พอแล้วยังว่าอาร์ต
พอแล้ว
<laughs> พอแล้วนะพอปล่อยเมาส์ปุ๊บปักนี่มันบอกว่า calibration complete ก็คือเรียบร้อยแล้ว กด save ความรู้สึกมันก็จะ หนึบๆหน่อยนะถ้าใครมีแผ่นรองเมาส์หลายๆแผ่นนะเอามาลองดูจะเห็นความแตกต่างว่าแบบพอเปลี่ยนจากแผ่นนี้ไปอีกยี่ห้อหนึ่งหรือว่าเป็นอีกพื้นผิวหนึ่งมันจะให้ความรู้สึกแตกต่างกันต้อง calibrate มันทุกครั้งนะที่เปลี่ยนแผ่นรองเมาส์นะครับผมอันนี้คือนี่เป็นจุดเด่นของ Taipan นะครับผมโอเคเดี๋ยว มาลองดูพี่แว่นยิงสักแป๊บหนึ่งนะฮะว่าจะเป็นยังไงกับเกมCounter Go แล้วกันครับ ก็มาลองกับ Counter Strike Global Offensive นะครับผม พี่แว่นเดี๋ยวขอลองลากดูว่ามันตรงหรือเปล่านะพี่แว่นปรับที่ 800 ppi นะครับผมแล้วก็ 125 Hz นะฮะ เฮ้ยไม่เร็วนะผมไม่เร็วตรงใช้ได้เลยนะครับผม เมาส์ค่อนข้าง control ง่ายเพราะอะไรครับผมก็เพราะว่า ตายไป <laughs> ก็มันเป็นทรงที่แบบไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เล็กเวลาจับเนี่ยก็จะ control ง่ายนะครับผม พี่แว่นจะมาเกิดตรงนี้ทำไม3รอบแล้วเนี่ย พี่แว่นรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาออกแบบมาดีนะมันทำให้หลบ มันต้องปืนนี้ไปชาร์จโอ้โห โอ้ มันทำให้หลบนิ้วโป้งเราได้อะเพราะมันเว้าลงไปนิดนึงนะครับผม มันเว้าลงไปนิดทำให้นิ้วโป้งอ่ะอยู่ตรงนี้พอดีพอเข้าใจปะ อย่างเมาส์รุ่นอื่นมันอาจจะแบบนิ้วโป้งมันจับอย่างเงี้ยเวลาเล่นเวลาสะบัดแรงๆมันจะไปกดโดนได้นะครับผม นี่ฮะ พี่แว่นขอหลบมุมแป๊บนึงฮะขอ test ปืนกลแป๊บนึงนะฮะ แหม AK ของ Counter Strike นี่ยังคงความเด้งนะผม recoil นี่โคตรแบบโคตรโคตรนะผม คือยิงเป็นชุดนี่ยิงสเปรย์นี่ burst ไปไหนตอนไหนไม่รู้นะผม ตายไป ยิงประมาณ2แม็กครึ่ง <laughs> เห็นไหม
ไม่ใกล้พอ
<laughs> ไม่ตาย โอเคครับ เดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันเนาะง่ายๆเนาะ ก็พี่แว่นอาจจะเล่นกุยเดี๋ยวขอปิดเสียงครับ อาจจะเล่นกุยพอสมควรสำหรับ Counter Strike Go นะเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นเท่าไหร่ แต่เท่าที่จับความรู้สึกของเมาส์นี้ได้ถือว่าเป็นเมาส์ที่ นิ่งพอสมควรเลยนะครับผม เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะเซนเซอร์ ตัวล่าสุดของมันหรือเปล่าฮะที่มีDual Sensor แล้วก็ทำการ calibrate กับแผ่นรองเมาส์ฮะ มันให้ความรู้สึกที่เอาตรงๆนะ ค่อนข้างต่างจาก เมาส์ก่อนหน้านี้ของ Razer พี่แว่นรู้สึกตัวนี้น่าจะ ยังไงดี ถูกอกถูกใจพี่แว่นพอสมควรนะครับผมยังไงอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ขอลองใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นรีวิวนะอันนี้เราถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะจะได้เขียนรีวิวได้ถูกนะผมว่าเป็นยังไง ผมถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับ Razer Taipan นะครับผม
อยู่ข้างในหัวใจเก็บไว้ไม่กล้าบอกนานเท่าไรเก็บไว้พูดไม่ออกพอสักทีวันนี้ฉันต้องบอกรักเธอไป อยู่ข้างในหัวใจเธอรู้บ้างหรือเปล่าวันที่เราเกิดรักใครเพียงแค่ได้บอก มันก็มากพอ